มา200 ตนครับ
อืมอืม
ถึง 500 ตนครับตอนก็มี
อืม
อายุเท่าไหรแล้วครับ
ผมอายุ55 ครับ
ไม่ไม่ไม่โกโก้
น้อง ตามอายุโกโก้ อยู่ที่3 ปีครับ
ข้าปีกันเหลือไปประเทศเลยนะ
กับจ่ายแต่ว่าของผม
อืมอืม
ก็มีโกโก้30 ปีอยู่กันกับถึงได้มาจากนครของตาซาลา
อืมอืม อ๋อรุ่นเดิมใช่ไหม
กับ
อืมอืมอืม
ตอนนั้นบริษัทอะไรนะไทยคอฟฟี่ไม่ละเอา
ไทยไอสยามโกโก้
น่าจะเป็นแบบนั้น
สยามโกโก้ของสุราษฎร์ธานีครับก็ปิดตัวไปเลย
น่าจะ
อ่า
พอดีผมได้รู้จักน้องก็ไงครับ
ถึงการผลิตในปัจจุบันเนี่ยผลผลิตออกมาเนี่ยไปช่องทางไหนมา
เพราะผมมีขายออนไลน์กับตอนนี้ผมจัดโปรอยู่คือ
แปรรูปเป็นอะไรมั้งครับ
แปลรู้แต่แล้วคือ กาเคมีกระทำ หมาและกะแม่
อืม
เนาะ
อืมอืม
ส่วนมาก ถึงช่องทางการขายของผมเนี่ยผมขายออนไลน์กับจะเป็นส่วนมาก
อืม
ก็คือ1 กิโลครึ่งกิโลเนี่ยกับผมจัดรับน้ำตาลมะพร้าวสดของเพชรบุรีก็คือตกอยู่ที่750ครับ
อืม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 
เพื่อสุขภาพต่อผมทำโกโก้ก็ทำเพื่อสุขภาพ
เราขายผลสดกันไหม ส่งผลสดไปขายกันไหม
คนตดกันมา
ปัจจุบันเนี่ยในตลาดในพื้นที่นี้
ไม่ครับแต่ว่าอนาคตก็มีจีนมาตามตามอยู่ว่าเขารับ
อ๋อ
คนสดแต่ไม่หรอกมันมีบริษัทรวมที่ในใจเนี่ยครับเป็นคนสด
โอ้ไม่พอละ อ๋อแต่ยังไม่ส่งใช่ไหม
แต่กาเรากาทำแปรรูปส่งไปจีนก็มีครับในอนาคต
ไม่ไม่ตอนเนี้ยในกลุ่มนี้ยังไม่ส่งผลสดไปขายใช่ไหม
ไม่ครับไม่ครับส่วนมากตัวตรงคนสด
อ๋อยัง คือมันก็อาจจะเป็นกลุ่ม
มันก็ทำมันยากเพราะว่า โกโก้มันต้องเข้ากระบวนการมักนะ
ครับ
อืม
ครับ
ถึงแต่มักมันถ้ามักไม่ถูกจุดก็กินไม่ได้แล้วคือมันหนาวนั่นเองครับ
ก็เลย ผลิตเป็นผลิตภัณฑ์พันนี้
กับยายครับ
อืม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 ตอน30 ปีนี่ มีเยอะไหม
ผมมีกำอยู่ในมือประมาณ500 ตันครับ
โอ้ย
ปีอายุ30 ปีนี่
ไม่ธรรมดา
ไม่ผมมองเรื่องการท่องเที่ยวไง การจะจัดการท่องเที่ยวไปชมสวนโกโก้อายุ 30 ปีอะไรแบบเนี้ย
มี มีกับอยู่ที่ตาซาลาคือซาแก้วนะ
อ๋อ
ไม่ไม่ผมไปแล้วสักแก้ว สักแก้วผมไปทุกปี
โอเคโอเคนั่น
อยากรู้ว่าตัวนี้
สงขลา
ของผมจริงๆแหละไม่มีแต่มันมีอยู่จริงบ้านเราถึงมีอยู่ประมาณ อร่อยท่านที่ว่าตอนแก่ผมไม่บอกมันเป็นผู้ราชการ
อ๋ออยู่ในปืนลายสงขลาผมไปเล่นมาแล้วเพลงนั้น
แต่ นั่นแต่งั้นผมก็
เราเปิดเผยเลยมัดข้อมูลโกโก้ผมรู้หมด
น่าโอเคได้ได้ได้การนี้ได้อยู่ที่เปิดได้แต่ว่าผมเตะกำลังทำอยู่ตอนนี้คือผมทำเกี่ยวกับสายพันธุ์นะ
อยู่ในปืนลายครับ อืม
เรากัดเลือกสายพันธุ์เป็นตอนนี้ที่ในแกกุ้งเองนั้น
อืมอืม
ก็คือว่ากัดเลือกสายพันธุ์ที่ว่าจะถือได้เป็น ITS 95
อืมอืม
MTT02 ซึ่งพวกเนี้ย
อืมอืม
มันมีดีเอ็นเอที่ก็ตรวจสอบได้ที่มาที่ไป แต่ถ้าลูกของชุมพรลูกผสมเนี่ยคือไม่รู้มันผสมกับไปเลย
อืม
การกลายพันธุ์ของโกโก้นี่ค่อนข้างจะสูง
จะห้ามความคิดในเรื่องของการที่ จะเชื่อมกับการท่องเที่ยว คิดว่า ในชุมชนของเราเนี่ยจะสามารถเชื่อมกับการท่องเที่ยวได้รูปแบบปัจจุบันได้มั้งต้องว่านักท่องเที่ยวไปเล่ไปเล่อะไรได้มั้ง
ก็มีจะน่าจะติดคิดเอาไว้นะคือเป็นเชิงท่องเที่ยว
ป้าไปเล่อะไรได้มั้ง
ในอำเภอรัตภูมิเหรอ
ครับในกลุ่มโกโก้กลุ่มโกโก้
กลุ่มโกโก้ตอนนี้ผมได้จดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนมีอยู่สองที่นะ
ครับ
ก็คืออยู่ที่โกโก้ข้าวปลาก็คือน้อง
อืม
ไปจิตตวนมานี่นะ
อืม
และก็ผม
อืมอืม
กลุ่มที่สองและกลุ่มที่สามไม่แน่ใจว่าเป็นของศูนย์อาจารย์มา
มีอะไรน่าเล่มั้งน่าไปเที่ยวมั้ง โกโก้
โกโก้เหรือของผมกับสวนอย่างไกลอย่างไม่สมบูรณ์นะ
อืม
เพราะว่าหนึ่ง ตอนมันยังเหล็กถ้าเล่แล้วมันจะไม่มีอะไรที่น่าพอใจกว่าลูกอายุ
ไปเล่กระบวนการนี้ได้ไหมกระบวนการแปรรูป
ได้ครับได้
ให้นักท่องเที่ยวไปชิมไปเลยไป
ได้ครับ
อืม
ถ้าตรงนั้น ก็โอเคอยู่นะ
อืมอืม
แล้วที่สวนหลงกรุงอ่ะสวนหลงกรุงรู้จักไหม
จด
เขา
น้องกุ้งอันนั้นคือไปจิตทวนมานี่ครับ
อ๋ออยู่แห่งเดียวกัน
เรื่องเดียวกันผมเป็นคนแต่ว่าเริ่มเลยให้น้องกุ้งจดกล่องกับผม
ก็ตีมเดียวกัน อ๋อ
ตอนนั้นพ่อกับลูกเดียวเราก็เลยจับมือกันว่า
เออเออ เออ
จริงๆแล้วเราจะร่วมกันแต่ว่าในฐานะที่มันอยู่คนละที่มันร่วมกันไม่ได้กับวิสาหกิจชุมชน
ตอนนี้ยังรวมยังทำงานรวมมันไหม
สามารถรวมกับ
อืมอืมอืม นี่น้องจงกับผีนักแก้วนี่นะนี่
ได้ครับผม
อืม
ส่งมาให้ตอนนี้เลยครับ
เออ
ได้ครับได้ครับ
อย่า
เอาเลยเอาเลย
วิธีชงผมมันจะพิเศษนิดหน่อยครับ
เอาแบบ เอาจงแบบ